เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงสวนเด็ดเอ็ดตะโร
สวนเด็ดวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาทำความรู้จักกับละมุดสายพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดสุโขทัยนี่เลยนะฮะอยู่ที่ตำบลท่าทองนี่เองเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับพี่อ้อยด้วยพี่อ้อยรออยู่หลังสวนนี่แหละ พาไปเก็บละมุดกันตามมาเลยนะฮะ พี่อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังสอยละมุดอยู่เลย่นะ
ใช กำลังสอยละมุดอยู่เลย
โอ้โหเป็นดกขนาดนี้
ใช่ อันนี้ต้นฤดูกาลแล้วค่ะ เริ่มฤดูกาลละมุดแล้วนี่คือไม่ใช่
นี่คือ ได้แล้วเหรอ
นี่คือพันธุ์สายพันธุ์มะกอก
ขอดูหน่อยนะ
หรือว่าละมุดกรอบบ้านเรานี่แหละค่ะ ใช่
อุ้ยผู้เห็นละมุดนะ
ใช่
ทั้งชีวิตมานี่ใหญ่กว่านี้ ประมาณนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นกระสวยมาเลหรือว่าสาลี่ยักษ์ลูกใหญ่ๆเหมือนลูกแอปเปิลของเราจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองค่ะ
อืม ครับ
มะกอกคือเหมือนมะกอกป่า
ละมุดสุโขทัยคือสายพันธุ์มะกอก
สายพันธุ์มะกอกใช่ค่ะ
จะลักษณะรูปร่างเป็นแบบนี้
ใช่
จะเล็ก คล้ายมะกอกเหมือนกันนะอันนี้คะก็คือเลยเรียกเป็น
ทรง ใช่ ทรงทรงมะกอกเลย แต่ว่าจะยาวรีเหมือนเหมือนไข่ไก่เบอร์เล็กๆนึกออกไหมคะอ่าขั้วจะยาวๆแบบนี้
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ ละมุดสายพันธุ์มะกอกนี้นะครับเป็นละมุดสายพันธุ์เก่าแก่ที่ปลูกกันเยอะในจังหวัดสุโขทัยมีความทนน้ำทนแล้งเหมาะกับการปลูกในพื้นที่ที่เป็นดินร่วนปนทรายซึ่งต้นละมุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับพี่อ้อยบอกว่าส่วนใหญ่นะครับเป็นต้นที่ปลูกกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยทีเดียวครับ
ตอนนี้เราทำเป็นระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราทำอยู่สิบไร่
อืม
เป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษ
แปลว่าเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุ
ใช่ อายุยืน
ได้ถึงเท่าไหร่ครับเนี่ยหรือว่าไปเรื่อยๆเลย
ในชุมชนเนี่ยเราเคยสืบค้นกันเนี่ยเป็นร้อยปีค่ะ
อืม เหรอ
ใช่
แล้วนี่ห้าสิบหกสิบปีแต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะก็ถือว่า
เราเราคอยตัดแต่งไงเพราะถ้าไม่ปล่อยถ้าไม่ตัดนี่สูงเท่าบ้านเลยนะ
อ๋อ แล้วเขาจะเริ่มออกผลผลิตออกลูกนี่ช่วง
สามถึงห้าปี
อ๋อช่วง
หลังจากที่ปลูกแล้ว
สามถึงห้าปีนี้เริ่มได้เห็นแล้ว
ใช่เริ่มให้ผลผลิตเริ่มให้ผลผลิตต้นหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเขามีหลายรุ่นนะคะอย่างอย่าง
อ่าอันนี้จะเล็กหน่อย
อันเนี้ยอันเนี้ยใกล้ใกล้จะได้เก็บละอย่างไอ้พวกเนี้ยไล่ไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเก็บไปเรื่อยๆไง
ถ้าเราจะเก็บไปขายนี่คือยังไงนะฮะ
เราเราต้องต้องต้องดูต้องดูว่าเขาแก่หรือยัง
ต้องเลือกแบบไหน ดูจากอะไรฮะ
อ่าทรงทรงความยาวอ่าความยาวของผลความยาวของขั้วแล้วก็สีผิวอย่างที่เราเก็บใส่ถังมาเมื่อกี้
อืม อ๋อ
ถ้าถ้าไซส์เนี้ยก็ยังรออีกนิดนึง
รอ
อ่า
นี่พามาจอดต้นนี้นะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่คือเป็นต้น่ที่ระยะสามารถที่จะเก็บ
ใช เก็บได้แล้วเก็บเกี่ยวได้
เก็บเกี่ยวได้ตามออเดอร์
ใช่ ใช่นี่ไงสีผิวเขาจะเห็นไหมไข่เขาจะบางกว่าเห็นไหมคะเขาจะใสกว่า
ที่ ครับ
อ่าถ้าถ้า
ไคคืออะไรอ่ะ
ไข่คือคราบไข่ที่มันอยู่ที่ผิวละมุดอะค่ะ
อ๋อ นี่คือไคนี่คือคราบไคตรงนี้
เนี่ย ใช่ใช่ใช่เราต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนที่จะไปส่งให้ลูกค้าเราจะไม่ให้เขากินแบบนี้นะ
มันจะบางกว่าแบบนี้ อ๋อ เออจริง
ใช่ค่ะ ไข่จะหนากว่าอันนี้ไข่จะบางลูกจะใสกว่าแล้วเราลองไข่อันนี้ดูนะคะ
อ๋อ อ่า
คิ้วอีเลยเห็นไหม
อ๋อเออเออเออ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทรงก็ไม่ได้นี่ละอ่อน
ทรงไม่ได้ ไข่หนา พอเราขูดไปเนี่ย
สีผิวเขาไม่ได้ละ
สีผิวยังออกเขียวอยู่
ใช่ ใช่ค่ะคือบางลูกใหญ่จริงแต่ก็ยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์แก่ยังไม่ได้ใช่จริงถ้าให้อร่อยก็คือประมาณ
อ๋อก็มีเหมือนกันเหรอครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเริ่มอร่อยละถ้าเราเก็บเปอร์เซ็นต์น้อยๆอ่ะมันจะไม่ค่อยหวานถ้าเราเก็บให้มันเปอร์เซ็นต์แก่เยอะๆหน่อยสักแปดสิบ
อย่างอันนี้
เก้าสิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยอ่าเฉด
อันนี้ประมาณแปดสิบ
ใช่เฉดสีผิวเริ่มเหลืองสวยละ
อ๋อนี่เริ่มเหลืองหน่อย
เขาอะความหวานจะดีถ้าถ้าร้อยก็คือเขาก็จะสุกสุกคาต้นเลยค่ะก็หล่นร่วงไป
อ๋อ แล้วเวลาไปขายก็ไม่ทันแหละ
ไม่ทันเชลฟ์ไลฟ์ละมุดสั้นไงพอเขาสุกเนี่ยอยู่ได้สักประมาณ
อ๋อ อ๋อฮะ
สองสาม วันเขาก็จะเริ่มฉ่ำ
ก็เลยเวลาที่จะเก็บออตามออเดอร์เนี่ยต้องเก็บล่วงหน้าหน่อย
ใช่ค่ะเพื่อเผื่อเผื่อลูกค้าเวลาคนที่เขารับเราไปขายไงให้
จะได้สุกพอดี
ใช่ให้เขามีเวลาขายด้วย
โอ้โห อย่างนี้ในในสุโขทัยนี่ปลูกกันเยอะไหมฮะ
ห้าพัน หกพัน ไร่อะค่ะตอนนี้ขึ้นเป็นที่หนึ่งของประเทศแล้วอะ
ห้าหกพันไร่ที่ว่านี้คือสายพันธุ์สุโขทัยไหม
ส่วนใหญ่เป็นมะกอก ใช่ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์มะกอกเลยค่ะจริงๆสายพันธุ์อื่นมีไหมมีแต่ว่าปลูกปลูกแซม
เออ เยอะจังเลยอะแต่ผมไม่ค่อยเห็นแบบ
<laughs> เหมือนเหมือนไม่ค่อยรู้เนาะว่าสุโขทัยปลูกละมุดเยอะ
เออ ใช่ ไม่ค่อยเห็นละมุดพันธุ์แบบรูปทรงแบบนี้
ใช่ ค่ะ
ในท้องตลาดเท่าไหร่แล้วเขาไปขายที่ไหนกันครับเนี่ย
ใช่ใช่ ตอนนี้ที่มีไปก็ทางอีสาน
จ้ะ
อ่าหรือว่าข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน
นี่ อย่างนี้ก็คือไม่สามารถกินได้
ใช่ต้องรอ
แล้วมีที่กินได้ไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันเราไปหากันไปแย่งกันลอกกัน
ได้ ได้ไป
อ่ะโอเคเจอแล้ว
<laughs> นี่เหรอ
เจอแล้วเห็นไหมนี่ค่ะมันก็จะอยู่ของมันอย่างเงี้ยค่ะคือลูกนี้สุกเห็นไหมคะ
จ้ะ ครับ
สุก
อ๋อ ปลิดออกมาได้เลยคือจะไปดู
เป็นไซส์จิ๋วหน่อยไม่มียางแล้ว
ว่าใหญ่แล้วสุกก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ก็เล็ก
แล้วแต่มัน
เล็กแต่สุก คือถ้าเป็นแบบละมุดที่ที่พุกเคยกินมันจะมีความแบบเนื้อทรายๆหน่อย
ถูก
แต่ดังเงี้ยดูตรงนี้เลย
อันนี้เนียนเลยค่ะเนียนละเอียดเลย
เนี่ย เนียนมากเลยเนี่ยตึงเนี้ย
ใช่
กัดแค่ข้างในเหรอ
อืมอืม
อ๋อ แค่นี้
อืมเราไม่ได้ล้างคายมันออก
โอ้โห หวานมาก หวานมาก หวานตาโตอ่ะ หวานแบบตะลึงอ่ะ
หวานตาโต
แล้วเนื้อมัน มัน มันแน่น กินง่ายอ่ะ แล้วช่วงฤดูกาลที่ละมุดสุโขทัยเราจะออกได้ดี มีช่วงเวลาของเขานี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าละมุดจะเริ่มออกให้ผลผลิตเนี่ยตั้งแต่ประมาณตุลา
ตุลาคม
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอ่าจนไปถึงประมาณมีนาเมษาแล้วแต่แล้วแต่อากาศคือถ้าอากาศร้อนอาจจะสั้นลงนิดนึงแต่ถ้าจะให้อร่อยคือช่วงเนี่ยธันวามกรากุมภาสามเดือนนี้ค่ะคือว่ามันหมดฝนพอดี
อืม อ๋อเหรอ อืม
ปลายฝนต้นหนาวแล้วอากาศเริ่มแห้ง
จ้ะ
ยิ่งอากาศเริ่มแห้งความหวานจะยิ่งปี๊ดเลยค่ะ
เหรอ
สิบแปดถึงยี่สิบบิต เดี๋ยวให้กิโลละสิบบาทนะวันนี้
โอเค นี่ไง พอบอกกิโลละสิบบาทนี่แข็งแรงขึ้นมาเลย นี่นะครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับ
ครับครับ
นี่จะเล็ก
กลางแล้วก็ใหญ่อ่า
กลาง แล้วก็ลูกนี้ใหญ่ เราจะเอาลูกนี้ไปลูกเดียว
เช็คก่อนนะ
ไหน ชึบ
ลูกจ้างวันนี้ทำงานได้ไหมโอเค
เฮ้เฮ้
ผ่าน นี่เห็นไหม
อา
เห็นไหม่คะอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้
หัวหวานเลยแหละหวานฉ่ำเลยแหละ
นี่พู ดูเองเลยนะ
นี่นี่ถ้าเกิดไม่เป็นพิธีกรนะจะให้มาเป็นลูกจ้างเก็บละมุดในสวน
ได้เหรอ ต้องเอานี้เด็ดออกด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะให้ยางเขาเขา
นี่
หมดจากลูกไปเลยไง
อ๋อ
เดี๋ยวกว่าจะไปบ่มไปอะไรแล้วมันไปเจอหักอีกทีนะไปเปิดลูกอื่น
จ้ะ
มาแล้วละมุดมาแล้ว
จ้า
เดี๋ยวเราก็จะมาทำกระบวนการล้างเนาะอย่างที่บอกว่าละมุดเนี่ยมันมีไข่ใช่ไหมคะเราต้องเอาไข่ออกให้ลูกค้า
ครับ ฮะ อ๋อ
นี่เราหักขั้วแล้วเราก็เอามาย้ายอ่างเนาะ
นี่นะ อ๋อ แล้วก็
ใช่
เหมือนเครื่องซักผ้าเลยวนแค่นี้เลยเหรอพี่อ้อย
เห็นไหมคะลูกที่เขาเริ่มสะอาดเห็นไหมเห็นไหมคะ
นี่คือได้
เห็นไหมคะใส่กิ๊กเลยเห็นไหม
อ่านี่นะครับ
เทียบกับไอ้ที่ยังไม่ได้ล้างเอา
แป๊บเดียวเองนะโอ้โห
เห็นไหม
สีต่างเลยนะพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปไหนต่อครับ
ฮะ ค่ะ
ไปบ่มอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่เราก็ไปพักผึ่งให้ลูกมันแห้งก่อน
ฮะ
ให้ให้ลูกเขาแห้งสนิทก่อนแล้วเราก็ไปคัดขนาดคัดขนาดเสร็จเราก็ไปเข้ากระบวนการบ่ม ถ้าถ้าเราต้องการให้เขาสุกพร้อมกันนะเราจะใช้บ่ม
อ๋อ ฮะ
ก็คือใช้แคลเซียมคาร์ไบด์อีกอย่างหนึ่งคือให้เขาสุกธรรมชาติ
อืม <laughs>
อ่า <laughs>
สำหรับใครที่อยากลองชิมละมุดอินทรีย์สายพันธุ์มะกอกของดีของจังหวัดสุโขทัยก็สามารถติดต่อกับทางบ้านสวนอบอุ่นได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ รับรองเลยนะครับว่าต้องติดอกติดใจกับละมุดรสหวานแบบพลุแน่นอนสำหรับวันนี้เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์อังคารเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทาง AMARINTV HD ช่อง สามสิบสี่ ครับ อุ้ยอันนี้มันนิ่มมากเลย
สุกแล้ว
สุกไปแล้วอันนี้
สุกไปแล้วแล้วฉ่ำฉ่ำมากเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเห็นไหมคะ
เหรอกินได้ไหม
ไม่ได้ละไม่ดีละไม่ให้กินอันเนี้ยไม่ให้กินไม่อร่อยไม่อร่อย
เหรอ มันไม่ดีหรอ
มันไม่มันเละแล้วไงมันไม่กรอบเหมือนที่พุทธกินเมื่อกี้ละ
แต่มันหวานนะ
ไม่ให้กิน
โอเค โอเค
ทำงานต่อ
โอเคครับ
Amarin Tiwi.